สวัสดีครับผมพีทนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับวันนี้ก็มาพบกันในหัวข้อวิเคราะห์กราฟประจำวันนะครับจะมาวิเคราะห์ในส่วนของตัวทองคำนะครับว่ามีมุมมองแล้วก็ไอเดียในการเทรดอะไรบ้างนะครับหลังจากที่ผมได้อัปเดตไปเมื่อวานนะครับราคาก็ ค่อนข้างเคลื่อนที่เป็นไปตามแผนที่ให้ไว้ก็คือราคา ย่อลงมาในโซนแนวรับนะครับใครที่ได้ sell มาก็น่าจะพอได้อยู่แล้วก็เด้งที่โซนแนวรับที่ให้ไว้ในแนวรับระยะสั้นนะครับแล้วก็ดีขึ้นไปทดสอบเป้าด้านบนเลยนะครับแล้วก็มีการย่อตัวลงมาใครที่พออ่านแผนเข้าใจก็น่าจะพอทำกันอะไรได้อยู่นะครับก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาต แจ้งประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มพูดคุยแผนด้วยกันทั้งคริปโตแล้วก็ทองคำนะในกลุ่มก็จะมีผมแล้วก็อาจารย์แบงค์นะคอยอัปเดตมุมมองของคลื่นให้แล้วก็ไอเดียในการเทรดให้นะครับก็ ลองกดคำว่าแสดงเพิ่มเติมมาที่ด้านล่างนะครับถ้าเป็นช่องทาง YouTube นะครับแต่ถ้าเป็นช่องทาง TikTok นะครับก็จะขึ้นในส่วนของตัว Line แอดไว้ที่ด้านล่างนะก็ลองทักเข้ามาได้นะไม่มีค่าใช้จ่ายครับตัวนี้ไม่มีฟรีนะครับ ก็กดมาตรงนี้ได้เลยครับไลน์กลุ่มพูดคุยแผน นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของมุมมองของตัว ทองคำกันนะครับ มุมมองของตัวทองคำนะเดี๋ยวเราจะไปเร็วๆเลยนะเพราะว่าเมื่อวานเราคุยกันไปแล้วนะครับก็เราจะมาตามท่อนนี้ต่อก็คือจาก segment นี้นะครับก็คือจากจุดที่มันย่อมาที่1804ไปถึง high ปัจจุบันนะว่า มีสถานะคลื่นอะไรบ้างนะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นเป็น ABC อย่างที่ผมบอกมันจะมีเป้า target อยู่ที่โซนด้านบนนะครับถ้าเกิดว่าชุดนี้เป็นขา C จริงๆนะครับ New High มีโอกาสได้เห็นนะครับ เรามาดู time frame week ก่อนว่า มัน support ไปในทิศทางไหนนะก็พอเรามาดู time frame week เนี่ยเราจะเห็นแล้วว่า โครงสร้างของจุดที่เรา mark ไว้เนี่ย ที่1804เนี่ยตอนนี้มันก็ยังขึ้นเป็น เหมือนเป็นชุดเดียวกันอยู่นะเป็น segment เดียวกันอยู่เดี๋ยวเราไปดู time frame day นะน่าจะเห็นภาพ มากกว่านะครับ พอเรา drop มาดู time frame day นะจากจุดที่เรา mark ไว้ที่1804นะครับ กวาดสายตาไล่ขึ้นไปเราจะเห็นว่า ในส่วนของตัวกราฟเนี่ยเริ่มมีการแบ่ง segment หรือว่าแบ่งโครงสร้างย่อยก็คือแบ่งเป็นขาขึ้นนะครับก็ ตอนนี้ก็คือขึ้น1 segment ลง1 segment ขึ้น2 segment ลง1 segment แล้วก็ขึ้นนะครับถ้ามองเป็นมุมมองของ impulse ก็ได้อยู่หรือจะเป็นแค่ A rebound A ย่อ B เจอ C นะครับเพื่อจบ B ในภาพใหญ่ในมุมมองเดิมที่เราเคยคุยกันใช่ไหมแล้วก็เตรียมลง ขา C นะครับในภาพใหญ่อันนี้อีกไอเดียหนึ่งส่วนถ้าเกิดว่าเคสนี้มันขึ้นมาเป็น impulse ก็อาจจะลุ้นเป็นขึ้น1ย่อ2ขึ้น 3x นะครับแล้วก็อันนี้เป็นการย่อของขาที่4นะเพื่อวิ่งขึ้นขาที่5นะครับซึ่งขาที่5ก็ลุ้น new high นะครับตอนนี้มันมาจ่อแล้วหรือว่าขาที่4อาจจะยังไม่จบก็อาจจะ sideway เพื่อขึ้นต่ออีกขาหนึ่งนะครับอันนี้เป็นมุมมองในภาพใหญ่กว้างๆนะครับทีนี้เรา drop ไปดูว่าไอ้จากที่4ที่เรามองว่าจบเนี่ยมันมีโอกาสที่จะไอ้แท่งเขียว2แท่งเนี่ยมันมีโอกาสที่จะจบ ชุดของการขึ้นเรียงเรา drop ไปดูที่ time frame 4 ชั่วโมงต่อครับจากดูที่เราดู day เราเห็นเลยว่ามันเป็นแท่งเขียว2แท่งนะแล้วตอนนี้กำลังจะมีแท่งแดงอาจจะมีการพักตัวหรือแบ่งโครงสร้างตรงนี้หรือเปล่านะครับ พอเรามาดู 4 ชั่วโมงนะครับ เราจะเห็นว่าโครงสร้างจากที่เรา mark ไว้นะครับ 1804 ใช่ไหม แล้วก็ mark ที่จุดเริ่มต้นของที่เรามองว่าจะเป็นขาที่ 4 หรือว่าอาจจะเป็นการจบของขาลงก็คืออาจจะเป็นการลง A แล้วเด้ง B เพื่อลง C ในภาพใหญ่อาจจะเป็นขึ้น 1 เร่ง 2 ลง 3 ในภาพใหญ่ของมุมมองภาพขาลงที่เป็นขา C ก็ได้นะถ้าตรงนี้เป็นขา C วงเล็บใช่ไหมตรงนี้เป็น B วงเล็บเนี่ย ตรงนี้ก็อาจจะลงมาเป็น A B C หรืออาจจะเป็น impulse ก็ 1 2 3 ได้นะครับ อันนี้เป็นเคสที่มองลงนะ เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ได้ break high เนี่ยมุมมองเนี่ยก็ยังพอลุ้นได้แต่ขนาด side degree หรือว่าแรงขายเนี่ยมันต้องมีสัญญาณอะไรที่บ่งบอกชัดเจนว่ามีโอกาสเกิดเคสนี้นะครับ อย่างน้อยที่ผมมองก็คือ ราคาควรจะลงมาต่ำกว่าก็คือ ถ้าวัดชุดนี้ทั้งชุดก็คืออย่างน้อยควรจะต่ำกว่าประมาณ 1968 เนี่ยถึงจะลองมาพิจารณาดูเคสนี้ น่าจะมีความเป็นไปได้ว่ามันมีโอกาสที่จะลงต่อ แต่ถ้ายังไม่ต่ำกว่า ผมให้น้ำหนักของเคสที่เป็นการขึ้นของขาที่ 5 มากกว่าก็คือ ตรงนี้เป็นการจบของคลื่นที่ 4 แล้วอาจจะเตรียมขึ้นขาที่ 5 ซึ่งเราก็มาไล่ต่อตรงนี้ว่ามันมีโอกาสปรับตัวในรูปแบบของอะไรนะครับ ซึ่งดูด้วยสายตาเปล่านะ ถ้าดูจาก time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย เราจะเห็นว่ามันอาจจะมีการแบ่ง segment ตรงนี้คือ ถ้ามองว่ามันเป็นชุดเดียวกันมองเป็น non ก่อนก็ได้ ถ้ามัน non ก็คือ A B C X A B C อาจจะขึ้นขา C ขานึงหรือเปล่า แล้วก็จบ อาจจะ break high แล้วมีการพักตัวแรงๆสักรอบนึงหรือเปล่า เป็นการจบชุดขึ้น หรือว่าถ้าชุดนี้เป็น impulse ถ้าชุดนี้เป็นชุดเดียวกันก็คือเป็น A B แล้วตรงนี้ทั้งหมดนี้คือขา C ที่ยังไม่จบก็ได้เหมือนกันนะ support ก็ทั้งสองมุมมองก็ support ในการขึ้นเหมือนกัน แต่อยู่ที่ว่าถ้าเราลองวิเคราะห์ดูแล้วมันมีโอกาสเป็นแบบไหนมากกว่าก็ลองเช็คดูนะครับส่วนตัวเนี่ยถ้าเราอิงตามภาพใหญ่เนี่ยผมขอมองว่ามันเป็น A ผมมองว่าชุดนี้น่าจะเป็นขาแรกนะครับดูได้ระยะทางแล้วก็เวลาเนี่ยอันนี้เป็น B และนี่น่าจะเป็นขา C มากกว่านะครับซึ่งขา C อาจจะจบตรงนี้เลย หรือว่าอาจจะมีการขึ้นอีกขาหนึ่งแล้วก็จบก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราลองวัดเป้าของขา C นะครับลองวัดเป้าไว้คร่าวๆก่อนนะครับ เอาร้อยไว้ล่างเอาศูนย์ไว้บนนะครับเอาศูนย์ไว้ล่างเอาร้อยไว้บนนั้นแล้วยกขึ้นไปนะเป้าของขา C เนี่ยจะอยู่ที่ 2006 นะครับถึง 2016 นะครับเป็น target ของชุดนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาเป้าของ non ชุดที่2นะครับ non ชุดที่ 2 ก็คือ A B C X หรือว่าถ้าตรงนี้เป็น impulse ถามว่าได้ไหมส่วนตัวมองว่ามันก็แปลกๆตรงที่ขาที่ 5 มันดูขึ้น 5 ค่อนข้างดูมีความยาวนะแล้วก็ในรูปแบบ ของหน้าตาของ Impulse มันก็ดูแปลกๆนะดูไม่ค่อยสมส่วนผมเลยให้น้ำหนักของการขึ้นเป็น non มากกว่านะครับ การขึ้นเป็น non มากกว่าเพราะว่า Impulse เนี่ย กฎของเรื่องของการ retest ในเรื่องของระดับดีกรีต่างๆมันควรจะสมส่วนมากกว่านี้ซึ่งไอ้ขาเนี่ยที่ลงมาเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้ถึงกฎขั้นต่ำนะ มันแต่แค่ 33.3 ผมก็เลยให้น้ำหนักว่ามันน่าจะขึ้นเป็น non มากกว่านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามีแรงขาย แสดงการจบชุดมาเยอะๆแบบนี้ก็แปลว่าอาจจะเป็นแค่ impulse ก็ได้คืออาจจะจบแล้วนะครับก็อาจจะเป็นการเด้ง ลงต่อในภาพใหญ่ได้ของชุดนี้นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องมาตามต่อก็คือถ้าเรามองว่าไอ้เคสเนี้ยผมบอกไปแล้วใช่ไหมอันแรกก็คือถ้ามันเป็น non ABC ก็จะมีเป้าประมาณ 2006 ถึง 2016 แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็น non ชุดเดียวกันคือ A B C X A B C เนี่ย ตรงเนี้ยจะมีเป้าอีกเป้าหนึ่งก็คือแต่ว่าเป็นเป้าใกล้ๆกันนะครับก็คือวัดทั้งชุดเนี่ย เราลงไปดูแต่ตอนนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องรู้ว่า B จบตรงไหนก่อนถ้า B จบตรงนี้ นะครับก็จะมีเป้าอยู่ที่ 2018 ถึง 2026 ซึ่งเป้าเนี้ยจะไปได้ไกลกว่าเพราะฉะนั้นระวังเคส non ชุดที่ 2 ไว้ด้วยนะครับก็คือ C of non 2 A B C X A B C เนี่ย C ของ non ชุดที่2เนี่ยระวังนะไปถึงโซนนู้นได้นะครับถือว่าตรงนี้มันจะจบตรงไหนนะครับแล้วเราค่อยรอวัด จุดจบอีกทีนี้เราไปดูว่าจะหาจังหวะ sell หรือว่าหน้า short ตรงไหนอีกทีหนึ่ง ในภาพใหญ่ส่วนระยะสั้นถ้าเกิดว่ามันลงมาเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะหาจังหวะ รับที่โซนไหนดีส่วนตัวมองว่าถ้าจะรับนะครับชุดเนี้ย ก็ ต้องมีจุด stop นะครับแต่ค่อนข้างเสี่ยงนะผมมองว่าถ้าชุดเนี้ยเป็น non ที่ดีเนี่ยอย่างน้อยๆก็คืออาจจะมาถ้าเกิดว่าจะรับนะครับจะเสี่ยงรับก็อาจจะรอดูที่1984 1980อันนี้เป็นโซนที่น่าสนใจถ้าต่ำกว่านี้ผมมองว่ามันจะดูไม่ดีนะถ้าต่ำกว่านี้จะดูไม่ดีแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในโซนนี้ได้ ลุ้นไปหาเป้าโซนด้านบนหรือถ้าจะให้ดีเนี่ย1989 1984เนี่ยควรยืนเหนือให้ได้เพื่อที่ up ตัว ไปหาเป้าด้านบนแล้วก็ไม่ควรใช้เวลาก็คือนานก็คือถ้าเราดูจากภาพชุดนี้มันก็คือเป็นเหมือนชุดเดียวกันอยู่แบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราเทียบในเรื่องของระยะเวลามาดูด้วยว่า ชุดนี้ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่9ชั่วโมงใช่ไหมชุดนี้ใช้เวลาประมาณ15ชั่วโมง ชุดนี้ใช้เวลาก็ถ้าเอาอินเคสของชุดนี้ก็ประมาณน่าจะประมาณ9-15ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย ก็อาจจะประมาณช่วง ค่ำๆของวันนี้อาจจะมีการเลือกทางถ้าเกิดว่าดีขึ้นไปเนี่ยผมเลยมองว่า โซนหน้า sell หรือว่าหน้า short นะครับที่น่าสนใจสำหรับตัวทองคำนะถ้าเกิดว่าใครไม่ได้หาจังหวะ buy นะ จะมองว่าที่โซนแนวต้านระยะสั้นก็คือ 2011 ถึง 2018 นะครับเป็นโซนที่น่าสนใจแต่แนวเนี้ยอาจจะ 2018 16 17 เนี่ยน่าสนใจแล้วก็แนวระยะไกลคือ 206 ก็เป็นเป้าที่เราวัดเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นเป้าเดียวกัน แล้วก็ ส่วนโซนแนวรับนะครับถ้ามองมาถึงโซนตรงนี้เลยเนี่ยผมมองว่าอาจจะเล่นแค่เด้งก็ลงต่อนะเดี๋ยวเราจะมีภาพอัปโหลดให้ในเพจนะเดี๋ยวลองไปดูภาพนั้นอีกทีนึงจะได้เพื่อจะได้ เข้าใจมากขึ้นนะครับ ก็โซนแนวรับก็คือจะอยู่ที่ 1977นะครับ แล้วก็ 1970 นะ อันนี้จะเล่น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 เด้งก่อนนะ เล่นเด้งก่อน แต่ถ้าเกิดว่าใครจะตามชุดนี้เชื่อที่เป็นนอนชุดที่ 2 เพื่อเล่นต่ออีกขาหนึ่งเนี่ย ก็ ถ้าผมมองนะก็ต้องมาแกะท่อนนี้นะครับ ท่อนนี้เดี๋ยวขอดู time frame 4 ชั่วโมง 1 ชั่วโมง ผมมองว่าชุดนี้มันถ้าลงก็ อาจจะมาแถวๆประมาณเนี่ยครับ ประมาณ 1986 1983เป็นโซน แนวรับเดิมที่มันเคยทะลุขึ้นไปด้วยอาจจะมาตรงนี้ดีแต่ถ้าเกิดว่าใครจะ bet เล่นแล้วก็อาจจะใช้จุดเนี้ย เป็นจุดออกก็คือหรืออาจจะรอจุดกลับตัวหรือจะใช้ 1968 เป็นจุดออกนะครับ แต่ว่าลองดูลองเทียบ risk reward ดูครับ ตรงนี้ก็คือ risk อันนี้คือ reward นะว่าคุ้มไหมแต่ผมมองว่าใช้จุดกลับตัวใน time frame เล็กๆ ตรงนี้ดีกว่า น่าจะ จุด cut น่าจะคุ้มกว่า เพราะว่าถ้า cut ตัวนี้มันดูค่อนข้างเยอะกับ target ที่เราหวังไว้นะสำหรับตัวทองคำประมาณนี้ ก็น่าจะเป็นไอเดียที่เป็นประโยชน์ในการเทรดสำหรับพี่ๆ เพื่อนๆทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับในคลิปนี้ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีกำไรในการเทรดสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากสวัสดีครับ